สิ่งที่แสวงหาทุกมื้อนี้ มันบ่ได้มีหยังเลย จริงจริงแล้วความต้องการของมนุษย์มันพอเพียงอยู่แค่ ปัจจัยสี่ อาหาร ยาซัก อาหาร ยา <coughs> ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม แค่นี้ สี่อย่าง สี่อย่างแค่นี้อีหลี แต่ว่าความโลภของมนุษย์มันหั้งมันหลายกว่านั้น มันก็เลยก็ต้องกระเสือก เสือก เสือกสน กระเสือกกระสนดิ้นรน มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ แต่ว่าสุดท้ายก็บ่ได้อิหยังไปดอก ความบ่พอเพียง ความโลภ ของมนุษย์ <coughs> ถ้ามนุษย์รู้จักพอเพียงแหน่นะ ถ้ามีธรรมะ ถ้ามีธรรมะแหน่จักหน่อย รู้จักพอเพียงแหน่จักหน่อยก็สิบ่ได้มีความทุกข์ บ่ได้รบราฆ่าฟันกันแนวนี้ดอก